อือหือ
ลักษณะองุ่นออกง่ายเหรอครับพี่
ใช่ลักษณะที่องุ่นที่สายพันธุ์ที่มันออกง่ายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือองุ่นออกง่าย นี่นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยเราตัดปั๊บเราคัดกิ่งทิ้งนี่แหละแต่ว่าองุ่นมันออกไหลออกมาเองเองอีกเห็นไหมคะตอนแรกเนี่ยช่อใหญ่แล้วใช่ไหมเราคัดกิ่งทิ้งอะค่ะเพราะกิ่งมันหนาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ละออกมั่งอะไรมั่งเลยมันไหลออกมาเองเห็นไหมคะ
ครับ อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมคะ
อืม
อันนี้เอาเอาออกง่ายอย่างนี้อีกยอดหลุดยอดหลุดมาดูมาดูดู
ครับ
จี้จี้หน่อยนี่ เราตัดกิ่งตรงนี้เนาะ นี่นะคะเราตัดกิ่งตรงนี้นะคะมันออกมาสองกิ่งแล้วเนาะแล้วทีนี้ยอดมันไหลได้อีกเห็นไหมคะมันไหลมาถ้ามันมันเป็นหลายรุ่นไงนี่ไง
อืม ครับ
ดูช่อ
ยาวแห้งเนาะครับพี่เนาะ
เออมันไหลออกมา เนี่ยคือลักษณะที่องุ่นพันธุ์ที่มันออกง่าย
ครับ
ก็คือว่า เอส สี่สิบแปด เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าที่ว่ามันออกง่ายค่ะดูสิคะลูกเขาอย่างนี้คัดออกอีกได้นะคะพุนพุนออกอีกลูกใหญ่อีก
ครับ โอ้แต่ง
เดี๋ยวให้ลูกน้องคัดเออถ้ามีเวลาเนี่ยเอาออกอีกได้ค่ะคัดข้างในอีกออกอีก
ครับ
จ้ะ ดูนะคะ
ออกง่ายดีเนาะครับเนาะแล้วก็ดกแห้ง
จริงมีที่แล้วก็ มีที่แล้วช่อมันจะใหญ่ลักษณะช่อมันใหญ่แต่ว่ากิ่งเขาน้อยอยู่เขาก็จะออกเป็นลำไรลำไรนะคะ
ครับ
กิ่งพอเพิ่มปุ๊บมันก็จะเยอะขึ้นนะกิ่งนู้นกิ่งนี้มั่งเนาะมันออกเนาะเนี่ยคือลักษณะองุ่นออกง่าย
ครับ เอส สี่สิบแปด
เอส สี่สิบแปด ออกง่าย
พ่วงมันงามเนาะครับสายพันธุ์นี้เนาะ
พวงงามแล้วก็มันเป็นไร้เมล็ดที่กำเนิดมาก็คือไร้เมล็ดไม่ต้องไปบีบอะไรเลย
ครับอ๋อมันเป็นสายพันธุ์ของมัน
คัดลูกได้อีกเนี่ยค่ะ
พันธุ์ลูกได้
คัดลูกออกอีกตัวตัวไหนที่ว่ามันแน่นๆนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเราสังเกตดูนะคะลูกใหญ่ลูกเล็กเราเอาออกลูกเล็กค่ะลูกที่ไม่เสมอกันนะคะเราดึงออกเลยค่ะ
ครับ ครับ
ดึงออกได้ค่ะ
นี่เป็นวิธีการแต่งอยู่บ่ครับพี่
ใช่ค่ะผมเป็นวิธีการแต่งลูกให้มันทรงสวยอะค่ะ
ครับ
ค่ะเวลาเรา อ่ามันก็ลูกใหญ่ได้ด้วยเนาะมันสวยเวลาเราถ่ายรูปมันก็สวยเนาะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้เราก็สมมุติว่ากรรไกรสอดยากคนไม่เข้าใจก็เอามือค่ะนิ้วมือนี่แหละค่ะ
เด็ดได้เลย
เด็ดเลยค่ะเด็ดเลยค่ะเด็ดเลยค่ะไม่มีปัญหานะเด็ดเลยนะเด็ดเลยเอามือเรานี่แหวกเด็ดเลยค่ะ
ครับสูตรการแต่งหน่วยของไร่เจริญทรัพย์นี่คือเอา หน่วยน้อยออกเอามือเด็ด
ก็คือถ้าเรามีกรรไกรอ่ะเออบางคนน่ะไม่เข้าใจก็คือถ้าเราเราชำนาญก็คือเอากรรไกรนี่แหละค่ะสอดพุนนะคะ
แบบง่ายๆเนาะครับพี่เนาะ ครับ
สอดพุนลูกให้ลูกเสมอให้เรียงกันได้สวยงามเนาะ ค่ะเรา
อ๋อ
ลักษณะเอ่อคือถ้าสมมุติว่ามันเราไม่มีเราก็เอามือเด็ดเด็ดเด็ดไปเลยค่ะได้
ครับนี่บอกเพิ่นว่าวิธีการพูดลูกก็คือการเก็บลูกออกนี่บ่ครับ
เออลูกที่ไม่เสมอลูกขัดในลูกเล็กลูกไม่เสมอเอาออกก่อนเลยเนี่ยแล้วลูกใหญ่เขาจะใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ ครับ อืม
โดดเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยเริ่มแน่นแล้วค่ะนี่ต้องมาเก็บงานอีกค่ะ เขาไหลออกมาทีหลังค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะกิ่งเขาเป็นแค่สั้นๆเห็นไหมคะนี่คือ
อืม กิ่งน้อย
ใช่อันนี้คือมีดแรกเราตัดแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ๆครับ
แค่สสองสามตาเนี่ยเราตัดแต่งเขาออกมาปุ๊บอ้าวนี่อีกนิดนึงอ้าวตัดอีกสองสามตาเอาออกมาอีกดูดิเบลอเลยไหม
อืม อ๋อ
เอส สี่สิบแปด เลี้ยงลูกเองมันถ้าสมมุติว่ายอดเขาไม่ใหญ่มากนะคะเขาจะเลี้ยงลูกเขาลำบากมากเราก็ต้องช่วยเขาหน่อย
ครับ
อย่างนี้เราต้องพุนพุนออกอีก ทำไมถึงต้องเลี้ยงกิ่งมั่วพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่
อืม
อันนี้อาจจะออกมาแค่นิดเดียวเขาจะเลี้ยงลูกเขาไม่ได้ แต่เราต้องอาศัยใบนู่นนี่มั่งกิ่งนู่นนี่มั่งให้เพื่อเป็นร่มเขาด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ เฮา เฮาเน้นว่าให้มีกิ่งหลายๆ
ใช่กิ่งให้มันอวบให้มันใหญ่
ในสวนของเฮา ครับ
เขาเรียกพี่เลี้ยงน้องอะค่ะ
อืม
อืม
มิน่าล่ะเห็นอยู่ทั้งลุ่มนี่มีพวกฝุ่นพวกไอ้มูลงัวมูลหยังเนาะครับเนาะหลาย
เร่งกิ่งกิ่งใหญ่ ลูกใหญ่ช่อใหญ่เลี้ยงลูกได้ค่ะ
ครับ
ถ้ากิ่งเล็กกิ่งฝอยเลี้ยงลูกไม่ได้ก็เดี๋ยวมีปัญหาอีกค่ะ
อืม
องุ่นจะมีปัญหาเนาะ
โอ้เลี้ยงกิ่งเลี้ยงต้นให้ได้ให้งามไปเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันไม่ค่อยออกเราก็เราก็ตัดออกนะคะ เราละละออกเลยค่ะ ตรงไหนที่องุ่นที่ไม่ออกอะเราคือเราถือว่าเราคัดกิ่งไปเลย
ครับ
เออเราไม่ต้องไปซีเรียสรอบหน้าดกกระจายออกค่ะดกอีก คือสมมติเราปลูกทีแต่เราคัดกิ่ง ใช้วิธีการคัดกิ่ง องุ่นช่ออ่ากิ่งไหนที่มันไม่ออกเราก็ไล่ออกทิ้งให้มันเหลือกิ่งเดียวให้มันโป่งๆไว้ละกันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าออกอีกดกอีกค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ
ครับ ผู้ดกอยู่ดีเนาะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
กับปุ๋ยกับตัวเก่าหั่นบ่ครับสิบสาม
อุ้ยก็ตัวเก่า
สิบสามสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด โอ
พื้นน่ะพื้นเนี่ยพื้นเนี่ยลักษณะเขากำลังจะโตนะคะโตก็คือต้องให้พื้นชุ่มไว้ตลอดค่ะ
้ ครับ
การจะฉีดฮอร์โมนนะคะฉีดฮอร์โมนด้านบนน่ะพื้นต้องชุ่ม พื้นดินต้องชุ่มเวลาเราฉีดฮอร์โมนนะคะ
ครับ
เขาจะได้กิน ส่งทางดินแล้วก็ฉีกทางด้านใบด้วยส่งกันเลย
อืม
ได้สองตัวเลยเห็นไหม
ครับ โอ
นี่เห็นไหมดูช่อ
้ โอ้
เอากำลังนี้กำลังดีค่ะไม่ต้องดกมากค่ะกำลังดีค่ะ
หากินดีเนาะ ครับ นี่กำลังดีบ่ครับนี่
ใช่ค่ะ
มีดกกว่านี้ได้อีกบ่ครับพี่ปุ้ย
ได้อันนี้ดกดกยอดไม่ไปนะคะจนจน้ดกจนยอดหยุด
โอ
แล้วทีนี้พอเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้เดี๋ยวเนื้อเขาจะเป็นเลนนะคะไม่อร่อย
ครับ อ๋อ นี่คือพอดีประมาณที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
เอาพอพอดีพอดี <laughs> ใช่
<laughs> ผมละว่าดกคักเด้
เอาพอดีพอดี
โอ้พี่ปุ้ยบอกว่าพอดีนะครับ แต่เราเห็นว่ามันดกดกครับ
นี่ค่ะ ดูนะเดี๋ยวเรามาเลือกพุนได้นะเนื้อแข็งเนี่ยถ้าเนื้อแข็งเราพุนเนี่ยเราเอาเขาเรียกเอาตะกร้ามาลองแล้วก็ไปดองค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะใส่เชื้อดองแล้วก็กินพริกเกลือค่ะ
โอ้ก็ได้ประโยชน์อีก
ได้อีกได้อีกสมมติว่าง่วงนอนก็กินไป ค่ะใช้พริกเกลือคลุกเลยค่ะคลุก
<laughs> ขายได้อีกด้วยเนาะ
อันนี้ปลูกนิ้วมือแม่มด
ครับ
นิ้วมือแม่มดดูแท้ต้นอ่านี่ค่ะ นิ้วมือแม่มดดูอวบอวบใหญ่มาก
ครับ
คือใครที่จะปลูกนิ้วมือแม่มดเนี่ยให้ปลูกระยะห่างเลยนะ ถ้าสมมุติเราทำโรงเรือนเดียวนะคะ
ครับ
เราปลูกให้มันระยะห่างเลยเสานู้นต้นหนึ่งเสานู้นต้นหนึ่งเลย อันนี้มันประมาณกี่เมตรสองเมตรครึ่งสามเมตรเนี่ยค่ะ
ประมาณสามเมตรครับพี่
เนี่ยค่ะเอาเอาเสาเสาละต้นเลยค่ะถ้านิ้วมือแม่มดนะแนะนำเลยเสาละต้น
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาใหญ่อลังการหากินเก่งมากปลูกที่ไหนก็ใหญ่นะคะแม่มดเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้าปลูกแม่มดนี่ก็ปลูกง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ใช่ปลูกได้เอาเป็นลงหนึ่งโรงเรือนเลยแล้วก็เอาเสาละต้นไปเลยค่ะ
ครับ
แต่ เอส สี่สิบแปด เอส สี่สิบแปด ดูนะนี่ค่ะหันไปทางด้านนี้ เอส สี่สิบแปด นี่คือแบบถี่ เอส สี่สิบแปด นี่คือถี่เป็นไงฮะ
อืม
อันไหนเออ
ยาวเลยเนาะที่แบบยาวเลย
ไม่ต้องซีเรียสเลยกิ่งไหนไม่ออกพี่ไม่ออกลูกพี่เริ่มไม่ค่อยมีประโยชน์พี่ก็ต้องตัดทิ้งไปแล้วก็เลี้ยงเอาเฉพาะกิ่งที่มันออกลูกมีประโยชน์เลยดู
ครับ
เป็นไงฮะ
สวยงามครับพี่
อยู่ที่เราคัดกิ่งค่ะ
ครับ
กิ่งเขาจะเยอะจะมากจะน้อยอยู่ที่เราตัดแต่งกิ่งเขาอะค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้ามันไหลไปเราก็ตัดออกแค่นั้น
ค่ะ เออเราก็อย่าไปปล่อยให้เขาซ้อนเยอะแยะมากมายเราก็เอาแบบเรื่อยๆไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะอันนี้มันแค่องุ่นมีดสองเนาะ
อืม ครับ
ปีฝาๆค่ะ
โอ้สวยงามแฮงปีกว่า
ปีฝาๆใช่ค่ะอันนี้แม่มดเรานี่เราก็เพิ่งจะมาทำสายพันธุ์เนาะเราก็ต้องปลูกแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยเนาะ
ๆครับ
ค่ะ
ก็ให้ความรู้คนที่เข้ามาไปนำเนาะครับเนาะ
ใช่ชาไหนเราทำอะเฮ้ยอันนี้ทำไม่ได้เราก็จะบอกลูกลูกค้าด้วยบอกเอ่อคนที่มาเรียนด้วยแบบว่าเอ้ยเผื่อเราทำเป็นอาชีพแนะนำหน่อยพี่อันนี้ Finger ค่ะลักษณะ Finger ค่ะ
คนละพันธุ์กันบ่ครับพี่
ใช่คนละพันธุ์ค่ะนี่จะเบาๆค่ะนี่จะเป็นลูกสีชมพูชมพูค่ะนี่
อ๋อ
Finger ค่ะเป็นนิ้วมือแม่มดแต่เป็นลูกสีชมพูแต่ว่านิ้วก็จะไม่ยาวเท่ากับแม่มดเอ้ยจะปลูกด้วยกันนะ
อ๋อ ครับ ครับอีกโดนปานใดเราจั่งสิเห็นมันสุกครับ
อันนี้เป็นสีเหรอคะ
ใช่ครับพี่
อีกสักเดือน
อีกสักเดือน
ใช่อันนี้จะสุกก่อนเลยเพราะว่าลูกเขาจะไม่ใหญ่
ประมาณนี้บ่ครับหรือใหญ่กว่านี้อยู่ใหญ่บ่ส่ำนิ้วก้อยบ่
หนูหนูคิดว่าคงคงจะได้อีกนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเวลามันสุกแล้วมันสวยค่ะมันใส่คาเฟ่เอาเนี่ยไม่เข้าสีแล้วค่ะคงจะไม่ใหญ่แล้วล่ะค่ะทำท่าปลายๆเขาเข้าสีแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้เป็นสายคาเฟ
ใช่ค่ะ
ปลูกประดับ
ใช่สมมุติว่าเราจะยืนพื้นอันเนี้ยอย่างเรายืนพื้นเรายังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยตัวนี้มันจะขายได้จริงไหมลูกมันเล็กแล้วมันจะได้น้ำหนักไหมแค่ถ่ายรูปสวยๆเราก็ใช้องุ่นที่เราจะขายสายพันธุ์ที่ว่ามันจะได้เงินจริงๆ
ครับ ครับ
อย่างอย่างเงี้ยเราก็ยืนพื้นไป เอส สี่สิบแปด เลย
ครับ
คือทั้งร่องนึงมา เอส สี่สิบแปด เลยแล้วเหลือไว้แค่เฉพาะหัวร่องเนี่ยเอาสักสิบต้นหรือห้าต้นเพื่อจะปลูกสายพันธุ์ที่เขาถ่ายรูปสวยๆไปใช่ไหมคะ
อืมครับ
แล้วเราก็ขายตากิ่งพันธุ์ถ้าอยากปลูกสวยๆอย่างเราก็เอาเราก็มีสายพันธุ์ขายจริงไหมคะ
ครับ
อ่าเนี่ยช่อมันเนี่ยมันดูสวยอะถ่ายรูปแล้วสวยอะมันฟุ้งฟิ้งอะ Finger ค่ะ
อ๋อ โอ้ฟิงเกอร์
อันเนี้ย Finger อันนี้นิ้วมือแม่มดเห็นไหมคะ
โอ้แต่ละสายพันธุ์บ่คือกันเนาะครับพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะนิ้วมือแม่มดมันก็จะมีช่อเล็กช่อใหญ่แต่ที่เราซื้อไว้กิ่งเยอะๆเนี่ยเราก็จะเก็บเอากิ่งพันธุ์ของเราเพื่อไปทำเสียบยอดของเราเองสายพันธุ์ของเราเองเนาะเราไม่มั่นใจเราก็ปลูกเอาน้อยๆก่อนแต่เราเอาที่อันไหนที่เรามั่นใจเพื่อเป็นอาชีพเพื่อจะได้เงินจริงๆเราก็ปลูกไปเลยเป็นหน้าไปเลย
ครับ อืม อ๋อคือจั่ง เอ สี่สิบแปดเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
พวงก็งาม
โน่นดูร่องนู้นไปดูร่องนู้นต่อ
ครับ